รายงานพิเศษในวันนี้นะครับไปกันที่โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านสำนักออก ตำบลเขาแดงอำเภอสะบ้าย้อยจังหวัดสงขลาครับไปดูเรื่องของความหวังของเด็กๆนะครับในพื้นที่ห่างไกลและการปฏิบัติหน้าที่ของครูตชด.ที่มุ่งมั่นทุ่มเทเพื่อลดความเหลื่อมล้ำสร้างโอกาสความมั่นคงทางการศึกษาให้กับเยาวชนของชาติด้านการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้หล่อหลอมการอยู่ร่วมกันในสังคมอย่างสันติสุขรายละเอียดติดตามได้จากรายงานครับ
เราเป็นโรงเรียนที่ตั้งขึ้นมาเพื่อช่วยเหลือนะครับ แล้วก็เป็นสื่อสัมพันธ์ระหว่าง ทางรัฐแล้วก็ประชาชนในพื้นที่เป็นการสัมพันธ์ที่ดี ระหว่างครูและก็ ประชาชนในพื้นที่ครับ ที่นี่นะครับนักเรียนจะมี สองส่วนก็คือเป็นไทยพุทธและก็ไทยอิสลามนะครับ เราจะอยู่ร่วมกันก็คือจะไปมาหาสู่กัน ทางไทยพุทธมีงานเขาก็เข้าไปช่วยทางอิสลามมีงานไทยพุทธก็เข้าไปช่วยเขาสัมพันธ์ที่นี่สัมพันธ์กันดีนะครับเพราะต่างคนต่างช่วยเหลือ เหมือนเด็กนักเรียนก็เหมือนกันนะครับเราจะไม่แยก ก็ทุกคนเหมือนกันหมดทั้งไทยพุทธและก็อิสลามนะครับ คือทางโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนเนี่ย ในปัจจุบันนะครับเรามีศักยภาพในเรื่องของ ด้านบุคลากรนะครับและก็เรื่องของอาคารสถานที่เพราะนั้น การดูแลนักเรียนในปัจจุบันเนี่ยเรา ดูแลอย่างเต็มที่นะครับ ครบตั้งแต่ เรื่องวิชาการเรื่อง คุณลักษณะพึงประสงค์ที่นักเรียนควรได้รับนะครับ คือตรงนี้อยากสร้างความมั่นใจว่า โรงเรียนของเรานะครับเมื่อเด็กนักเรียนจบไปแล้วจะมีคุณภาพทุกคนครับ โครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวันเนี่ย เราเป็นโครงการที่จะทำขึ้นมา เพื่อสนับสนุน อาหารกลางวันของนักเรียนนะครับเราก็ใช้ผลผลิตของโรงเรียนเนี่ยมาปรุงอาหารให้เด็กกินนะครับโครงการเกษตรอาหารกลางวันเนี่ยเราก็แบ่งได้3ส่วนเป็นส่วนของพวกพืชผัก ส่วนของประมงนะครับการเลี้ยงปลาส่วนของปศุสัตว์การเลี้ยงไก่ไข่ไก่เนื้อนะครับตรงนี้จะช่วยเหลือได้เยอะ
เป็นครูนะคะครูผู้สอนตำแหน่งครูปท1นะคะโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านสำนักออดนะคะก็รู้สึกภูมิใจนะคะเพราะว่า ครูเองก็เคยเป็นเด็กนักเรียนตชดแบบนักเรียนที่เราได้กลับมาสอนนะคะ ที่เลือกกลับมาพัฒนาบ้านของตนเองนะคะเพราะว่าอยากจะให้เด็กๆในโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนนะคะหรือที่อยู่ห่างไกลในถิ่นทุรกันดารนะคะเขาได้มีโอกาสนะคะมีโอกาสทางการศึกษามีโอกาสที่จะอยู่ร่วมกันในสังคมอย่างมีความสุขนะคะก็ครูอยากจะให้นักเรียนโรงเรียนตชดนะคะมีโอกาสเท่าเทียมกับผู้อื่นทุกวันนี้นะคะที่คุณครูเน้นหลักเป็นพิเศษเลยนะคะในเรื่องของเน้นให้นักเรียนมีคุณธรรมนะคะมีคุณธรรมจริยธรรมแล้วก็ประพฤติตนให้เป็นคนดีนะคะในฐานะที่เราเป็นครูตชดนะคะเราก็มีความมุ่งมั่นนะคะในการปฏิบัติหน้าที่และจะช่วยให้ ลูกศิษย์ของเราเนี่ยมีโอกาสที่ดีต่อไปค่ะ
มีความสุขทุกครั้งที่ได้เข้าสอนนักเรียนก็นักเรียนก็ดูมีความสุขทุกครั้งที่เราได้เข้ากับเขาเพราะว่าเหมือนเวลาถามไปนักเรียนก็จะตอบก็จะมีหัวเราะกันในห้องก็จะมีเล่นเหมือนตอนเย็นๆก็จะแบบว่ามีเล่นกีฬาด้วยกันค่ะถ้าเน้นก็จะเป็นความสามัคคีเพราะว่าเด็กที่นี่มีทั้งไทยพุทธและก็เป็นอิสลามการที่ว่าอยู่ด้วยกันแบบหมู่คนเยอะๆอะค่ะสิ่งหนึ่งที่ต้องมีที่สำคัญเลยก็คือความสามัคคีในหมู่คณะของเราถ้าเราเลือกไปที่อื่นแล้วเด็กที่อยู่แนวชายแดนที่ห่างไกลออกไปอาจจะไม่ได้เจอเหมือนที่อื่นแต่เด็กที่นี่ถ้าถามว่าเสาร์อาทิตย์ไปไหน ก็คือ จะเป็นไปเรียนปฏิกา ที่หนึ่งแล้วก็ไทยพุทธส่วนใหญ่ก็จะ เหมือนช่วยผู้ปกครองเสร็จที่ที่เขามาก็คือโรงเรียน ทางเรา ก็จะแบบว่าดูแลความมั่นคงในอนาคตของเขาวางรากฐานเขาให้เขาได้มีความรู้ให้เขามีการศึกษาเพื่อที่ว่าเขาจะได้ไปใช้ในการประกอบอาชีพในการเลี้ยงดูตัวเองต่อไปในอนาคตค่ะให้มั่นใจในครูตชดว่าถึงเราจะเป็นครูที่อยู่ในแนวตะเข็บในความห่างไกลก็จริงแต่เราก็จะตั้งใจที่จะสอนที่จะให้ความรู้กับนักเรียนที่อยู่ห่างไกลให้เขาได้มีชีวิตให้เขาได้ใช้ชีวิตร่วมกับคนอื่นในสังคมและก็เป็นคนดีของสังคมต่อไปค่ะ